สวัสดีค่ะ ดิฉันนะคะ นางสาววัชราพันธ์นำสดีค่ะครูกศนตำบลงิ้วรายนะคะ วันนี้นะคะได้รับเกียรติจากปราชญ์นะคะปราชญ์ชาวบ้านนะคะ คุณพิษณุอัคคานิวาสนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมานิเทศติดตามนะคะ เมื่อไตรมาสที่สองค่ะที่เรามีการจัดกิจกรรมนะคะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็วันนี้ก็จะมาติดตามนะคะ ก็เดี๋ยวให้ทางพี่นุนะคะค่ะ พูดเกี่ยวกับโคกหนองนาเมื่อครั้งที่แล้วที่เรามาจัดกิจกรรมค่ะ ว่ามีปัญหายังไงบ้างแล้วก็ผู้เข้ารับการอบรมค่ะ สนใจหรือก็ได้มีการสอบถามจากการที่เราอบรมไปหรือเปล่าคะ
อ่าคราวที่แล้วอบรมมีคนถามเขาสนใจเรื่องโคกหนองนานะ แล้วก็ บางคนก็เอาไปทำ ตอนนี้ก็ขยายขยายโคกหนองนาไปสิบ สิบสองสิบสองคนแล้วนะที่ที่ลงโดยใช้งบของพชนะอันนั้นนะ อ่าก็ขยายแต่ของเราก็คือต้นแบบซึ่ง ทางกศน ก็ ก็มาเหมือนมาอบรมให้ความรู้ แต่ทางพชก็มาให้ความรู้มันก็เหมือนเสริมในกิจกรรมของของของเรานี่เนี่ย แล้วทุกคนก็สนใจแล้วก็เอาไปทำ ข้าวที่ใช้จุลินทรีย์ คลุกไปกับเม็ดนะ โอเค คือจุลินทรีย์ พี จี พี อาร์ คลุกเม็ดแล้วก็แล้วก็ใช้แค่ยี่สิบกิโลเอง ชาวบ้านเขาหว่านตั้งสามสิบกิโลนะ แต่พี่ใช้แค่ยี่สิบกิโล
คือของเราก็จะได้ข้าวที่มีคุณภาพ แล้วก็คือปลอดภัยต่อสารเคมี แล้วคือข้าวก็เยอะมาก
ใช่ ข้าวก็ผลผลิตก็ดีแล้วก็เราไม่ต้องหว่านหนาแล้วก็ใช้ปุ๋ยน้อย
เยอะสวยด้วยค่ะ อืม
ใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินอันนี้นะของพี่เนี่ย แล้วต่อไปพี่จะปรับปรุงพันธุ์แล้วก็จะดำต้นเดียวเนี่ยต่อไปจะดำต้นเดียวเขาเรียก พัฒนาพันธุ์ข้าวในรุ่นต่อไปก็จะดำเป็นต้นเดียวเดี๋ยวก็มาดูได้นะดำต้นเดียวเพื่อปรับปรุงพันธุ์ข้าวอย่าง มีตังก็ขึ้นร้านอย่างนี้ เอาผ้าคลุมกันแมลงมันก็จะไม่ มันก็จะไม่มีอะไรกวนแต่อันนี้มันใช้ทุน ลงทุนประมาณห้าพันแต่เอาดินมากองไม่ลงทุนอะไรเลย
อืม
ใช่ไหม แต่อันนี้มันดีตรงที่ว่า มันควบคุมเชื้อราได้เชื้อราที่มันจะขึ้นจากดินทำให้ ไอ้รากผักมันเน่าเนี่ยมันจะไม่เน่าเพราะว่าเชื้อไฟทอปธอรามันจะไม่ขึ้นจากดิน
อ๋อ
แต่ถ้าเราเอากองปุ๊บเนี่ย เชื้อราจากใต้ดินจะขึ้นมาทำให้เราปลูกผักพอจะเน่าอันนี้คือปัญหาแต่อย่างเงี้ยมันไม่เน่า อย่างเงี้ยนะมันไม่นำอันนี้ก็เป็น <laughs> เป็นเลขเก้าเขาเรียกรูปนพยก็คือเป็น
อ๋อ
อ่าเลขเก้า
เก้า
เลขเก้าอันนี้ก็น
เลขเก้า
พย ย่อมาจากผู้นำการพัฒนาอย่างยั่งยืนก็คือเป็นนักเรียนของสมเด็จพระเทพ
อืม
อ่าก็เลยเอาดอกอันนี้มาปลูกตอนนี้มันติดกันแล้วไม่รู้พอกับยอมันเป็น <laughs> รูปอะไร เนาะ
ไอเดีย
<laughs> อันนี้เป็นข้าวที่ปรับปรุงพันธุ์ นี่จากเม็ดเดียวนะเนี่ย ข้าวเม็ดเดียวนะ
อ๋อ
ข้าวเม็ดเดียวแล้วมันก็มาเลี้ยงโดยไม่ใช้ปุ๋ยเคมีโดยใช้เขารู้จักปุ๋ยที่เราทำเนี่ย ปุ๋ยตามกองตามอะไรทำเนี่ยแล้วก็มาใส่ ข้าวก็จะรู้จักว่า ว่าได้กินปุ๋ยนี้มันก็เป็นการพัฒนาตัวมันเองจากรุ่นนี้ไปสู่รุ่นนู้นก็ไม่ต้องไปพึ่งพาปุ๋ยเคมีมาก อันนี้คือการพัฒนาพันธุ์ข้าว
จะได้ข้าวที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดสาร
เออตรงนี้มันเป็นทฤษฎีใหม่ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะทฤษฎีใหม่มันก็จะแบ่งเป็นสามสิบ สามสิบ สิบใช่ไหมครับแต่โคกหนองนาเนี่ยเขาจะเน้นในเรื่องของ ของการขุดบ่อคดไปคดมาอันนี้ก็ปรับปรุงบ่อใหม่เห็นไหมก็จะคดไปคดมา
อืม
เนี่ยคดไปคดมา คดไปคดมาแล้วก็ เข้ามาสู่ที่นาแต่นี่ก็เลี้ยงปลาในนาข้าวด้วย อย่างเงี้ยอันนี้ก็
อันนี้เสามาทำอะไรคะพี่นุช
ก็จะทำซุ้ม ก็จะทำซุ้มต่อไปก็จะเปิดให้ตรงนี้เป็น ก็เรียกท่องเที่ยวเชิงเกษตร
อืม
ถ้าโควิดมันเริ่มเบาบางเราจะทำ เรื่องท่องเที่ยวเชิงเกษตรแต่ตอนเนี้ยถ้าจะเปิดตกเบ็ดเลยเนี่ย สามารถเปิดได้เลย เพราะคนอยากจะมาเมื่อไรจะเปิดเมื่อไรจะเปิดเรากลัวโควิดเราไม่อยากจะเปิด เพราะในเนี้ยมันมีปลาบึก ปลาใหญ่ๆเยอะแยะเลยเนี่ย แล้วเขาแบบ บรรยากาศก็ดีตรงนี้ก็จะทำเป็นซุ้มเป็นซุ้ม
ก็คืออันนี้คือในส่วนของโคกหนองนาใช่ไหมคะ
ใช่นี่ก็คือส่วนโคกหนองนาซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยแม้ตอนที่เก้มามันเป็นคัน ก็ดูเล็กมีบ่อนี้กับบ่อนี้มีผักปอดเต็มไปหมดเลย
อืม ว่าอยู่ พอมันเหมือนขุดน้ำมันก็เย็นขึ้นด้วยนะ
อ่า พอเราขุดให้มันใหญ่ก็เหมือนว่าเราคิดว่าเอ๊ะเราเป็นทฤษฎีใหม่ของในหลวงมาหลายสิบปีแล้วใช่ไหม
อุ๊ย
ตอนนี้เป็นยุคของรัชกาลที่สิบ เราก็ต้อง เทิดเทิดทูนรัชกาลที่สิบโดยเอาประยุกต์เอา ทฤษฎีใหม่มาสู่โคกหนองนาก็คือทฤษฎีใหม่แบบประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล อ่าพี่ก็เลยเป็นต้นแบบที่จะ ถ่ายทอดและขับเคลื่อนเรื่องโคกหนองนาแบบประยุกต์ ไม่ใช่โคกหนองนาอย่างเดียว แต่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโดยทฤษฎีใหม่ประยุกต์
ค่ะ อันนี้นะคะก็ที่เราเดินชมนะคะ โดยมีอ่าคุณพิษณุนะคะเป็นอ่าพาชมเกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลนะคะ ก็วันนี้เป็นกิจกรรมของไตรมาสที่แล้วนะคะ ของไตรมาสที่สองค่ะ ที่ครูเก้นะคะได้มานิเทศติดตามของอ่า สวนเพ้อฝันนะคะของคุณพิษณุอัคคานิวานะคะ ก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงนะคะของไตรมาสที่แล้วนะคะอย่างง่ายๆนะคะ จากครั้งที่แล้วที่เรามากันจากกิจกรรมนะคะ ก็จะเป็นการปลูกพริกค่ะอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นการปลูกพืชหมุนเวียนนะคะ คือเป็นเป็นข้าวแทนนะคะ พาไปดูคลองไส้ไก่แล้วก็ไปดูทองบ่อปลานะคะ ที่เกี่ยวกับโคกหนองนาโมเดลอ่าทฤษฎีใหม่นะคะ ของได้นำพระราชดำริของรัชกาลที่เก้านะคะ แล้วก็มาเป็นการประยุกต์นะคะของโคกหนองนาโมเดลในของรัชกาลที่สิบนะคะ ก็วันนี้นะคะก็ทำให้เราได้อ่า ได้ความรู้นะคะ แล้วก็ได้เห็นการเปลี่ยนแปลงของกิจกรรมการศึกษา การศึกษาต่อเนื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็วันนี้นะคะครูเก้นะคะ ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ